ตื่นเช้ามาแบบแผนการดำรงชีวิตของแต่ละคนที่วางแผนไว้มันก็สิแตกต่างกันไปในแต่ละมื้อ มื้อนี้แบบแผนที่เราวางไว้มันจะอาจจะเป็นไปตามที่เราวางและตั้งเป้าเอาไว้ แม่นล่ะนะ บางคนอาจจะมีการตั้งเป้าในแบบที่เจ้าของคิดไว้ แต่สำหรับตัวหนูนาเอง ตั้งเป้าไว้แต่ละมื้อก็บ่เคยได้อย่างที่เจ้าของตั้งเป้าไว้ดอกจ้า เฮ็ดไปในแต่ละมื้อมาหน้างานยามใดก็สิมีการ อ่า วางแผนในแต่ละมื้อบ่คือกัน อย่างตอนมื้อนี้เราวางแผนที่จะเฮ็ดมื้ออื่น ในสิ่งที่จะเฮ็ดมื้ออื่น มันก็ผิดแผนไปตลอดนั่นล่ะค่ะ การวางแผนไว้ก็เป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้เรามีเป้าหมายและก็มีพลังในการลงมือทำในทุกๆสิ่งอย่าง ถ้าเผื่อว่าเราออกมาแบบเออระเหย ออกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่รู้ว่าเรามาถึงปึ๊บแล้วเราจะเฮ็ดอิหยังแด่ การที่เราบ่ได้วางแผนหรือว่ามีแบบแผนไว้ในการดำรงชีวิตแต่ละมื้อ เราก็บ่รู้ดอกว่าแนวทางของเรามันสิสะเปะสะปะไปในแบบใด แต่ถ้ามื้อนี้เรามีการวางแผนไว้ หนึ่ง สอง สาม ตามสเต็ปที่เราตั้งเป้า ถึงแม้ว่ามันสิบ่ได้เป็นไปตามสเต็ปที่เราตั้งเป้าไว้ก็ช่างก็ตามแต่ แต่อย่างน้อยมื้อนี้เราเฮ็ดได้หนึ่งในสิบ สองในสิบ สามในสิบ ที่เราตั้งเป้าไว้ มันก็ดีนักแลล่ะจ้า การวางแผนของแต่ละคนมันก็สิมีบ่คือกัน หัวของแต่ละคนที่จิมีเป้าหมายที่จะเฮ็ดในแต่ละมื้อก็บ่คือกันอีกเช่นกัน อย่างตัวหนูนาเอง ฝักใฝ่ทางด้านเกษตร ออกไปสวนออกมาสวนจะต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดโน่นเฮ็ดนั่นอยู่ตลอดเวลา แต่เชื่อบ่ในการวางแผนของเราไว้สิบอย่างสิได้อยู่ดอกค่ะ แต่ละมื้อสองอย่างหรือสามอย่าง นอกเหนือจากนั้นจะอยู่นอกแผนทั้งเบิดเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะก็คือการวางแผนแต่อย่างน้อย ถ้าเผื่อว่าเรามีจุดมุ่งหมาย เรามีเป้าหมายที่เราสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ มันก็ยังเป็นตามสเต็ปที่เราตั้งเป้าไว้ มื้อหน้ามาเฮ็ดใหม่ค่ะ เริ่มต้นใหม่ทุกๆวันมีการเริ่มต้นในการเดินทาง ทุกๆวันมีการเริ่มต้นในการลงมือทำ ถ้ามื้อนี้เราบ่มีการเริ่มต้นในการลงมือทำหรือวางแผนแบบแผนไว้ เราก็บ่รู้ดอกนะว่าทิศทางในการ อ่า ลงมือทำของเรามันสิไปในแบบทิศทางใดแด่ อย่างเฉกเช่นมื้อนี้ที่หนูนาตั้งเป้าว่าสิออกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มารดน้ำต้นไม้ แต่ก็อย่างที่บอกรดน้ำต้นไม้แล้วแล้วเราก็ใช้เวลาแค่ประมาณบ่ถึง บ่ถึงยี่สิบนาที สามสิบนาทีในแต่ละมื้อ เดินดูความเรียบร้อยของต้นไม้เราว่าเพิ่นเจริญเติบโตไปในทิศทางใด มีการเจริญเติบโตได้ดีขึ้นกว่ามื้อวานบ่ หรือมีการเจริญเติบโตได้ดีกว่ามื้อก่อนบ่ แล้วเราก็มานั่งวางแผนอีกว่ามื้อนี้เราสิเฮ็ดอิหยังแด่ อย่างที่หนูนาบอก มื้อนี้หนูนาก็ได้กระชังเพิ่มมาอีกหนึ่งหน่วย
นี่สั่งมาแล้ว เพิ่มเพิ่มเพิ่ม กระชังบก สั่งเพิ่มมาสองอัน กระชังหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรคูณหนึ่งจุด หนึ่งเมตรคูณสองเมตรแล้วก็ นี่ได้มาสองอัน คูณหนึ่งคูณสองหลา ความสูงอยู่ที่หนึ่งจุดความสูงอยู่ที่หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองเมตรสั่งมาสองอันนี่นะตรงปกนะจ๊ะเพราะว่าสั่งมาแล้วรอบหนึ่งนะคะที่ทำอยู่ตรงโน้นเนาะ นี่จะเป็นท้ายใช่ปะ เขาจะเย็บมาประมาณนี้นี่ดูความเย็บดูเย็บเขาเย็บ เป็นกระชังประมาณนี้ อันนี้เป็นปากกระชัง เนาะ แล้วก็ข้างล่างข้างล่างเขาไว้สำหรับให้เราใส่ ของถ่วงหรือว่ายึดนี่นะเขาจะมีหูตรงนี้ให้แต่คราวนี้หูตรงนี้หนูนาจะ ใส่เชือกแล้วก็ เป็นการถ่วง เป็นการถ่วง ก้อนหิน เพื่อให้เขาจมลงน้ำนี่นะถ่วงก้อนหิน ก็จะไม่ไม่ไม่ถ่วงไม่ถ่วงลึกเท่าไหร่ตอนนี้จะไม่ไม่ทำยาวเท่าไหร่เพราะว่าจะให้เขาแบบจองลงผืนเลย แบบนี้ก็แล้วแต่เทคนิคใคร
เรียบร้อย เมื่อเราผูก ก้อนหินถ่วงไว้ทั้งสี่มุมเรียบร้อยแล้วเราก็เอาลงน้ำได้เป็นการเทสนะคะแล้วก็ยึดมุมของผ้า ที่เขาให้มาของตะแกรงที่เขาให้มาเนาะ แต่ละมุมนะคะเขาก็จะมี เชือกเพื่อที่จะให้เราเรายึดไว้แต่ละมุมแต่ละมุมทั้งข้างบนและก็ข้างล่างนะคะให้เรายึดกับอุปกรณ์หรือว่าสิ่งที่เราจะเอาไปทำให้มันเป็นกระชังแล้วก็ทำให้เขาแบบว่ามีความยืดหยุ่นหรือมีมีความแบบว่า กว้างกลางได้ดีจังซี่นะคะก็อย่างที่หนูนาทำไว้ก็คือเราทำเป็น ไม้เนาะตีไม้ซีซีมุมนะคะก็จะเป็นไม้ยาวพาดระหว่างคลองแล้วก็เป็นไม้พาดยึดระหว่างตัวกระชังไว้เนาะ อันนี้เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยไปจ้ะอ่ะพอเราเริ่มยึดมุมสี่มุมเสร็จแล้วเราก็เริ่มที่จะมาจับมุมระหว่างตรงกลางเพื่อที่จะยึดบ่ให้ เอาเชือกนะคะมายึดเพื่อให้เขาแบบตึงเนาะเวลาเขาปล่อยหอยลงไปนะคะปล่อยปล่อยหอยขมรัตนะลงไปเนาะเขาก็จะมีความแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนมันไม่พองไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเกลี่ยค่อยๆเคลียร์ลงว่าให้ ตัวกระชังอะค่ะเขาอมน้ำพอกระชังเขาเริ่มอมน้ำเขาเริ่มดูดน้ำความตึงหรือว่าความแบบว่าลอยฟูขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะลดลงเนาะพวกฟองน้ำที่ว่าเพิ่นมีอยู่ในเส้นด้ายจังซี่นะคะเพิ่นก็จะเป็นการอมน้ำก็จะเฮ็ดให้ตัวกระชังเฮานะคะมันจมลงไปในน้ำได้แล้วบัดนี้พอจมลงไปเสร็จปุ๊บนะคะเราก็ต้องใช้ อ่าอ่าลวดหรือว่าใช้เชือกหรือใช้อะไรก็ได้ตามที่ตามที่เราแบบถนัดหรือหาได้ในสวนของเราเนาะมายึดไว้นะคะยึดไว้เพื่อที่จะอ่าเป็นการแบบ ทำให้กระชังดูดูโอเคละกันเออดูให้มันแบบว่าเวลาถ่ายรูปเวลาเซลฟี่เวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบว่าเขาดูดูดูโอเคหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เฮาก็มาจัดแจงแล้วก็โยนนะคะตรงไหนที่เขาแบบฟูหรือว่า ตัวกระชังอะค่ะเขายังไม่ได้อิ่มน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเราก็จะใช้หินหรือใช้ดินอ่าใช้ดินดีกว่าเนาะใช้ดินนะคะที่มีอยู่ในบริเวณของขอบบ่อนะคะโยนลงไปเพื่อให้ดินเขาไป กองอยู่ในมุมของแต่ละมุมแล้วตัวดินที่เราโยนลงไปเนี่ยก็เป็นอาหารให้กับหอยขมที่เราเลี้ยงด้วยเช่นกันนะคะ
นี่ พาเธอมาปรับแดดก่อน ลงเพิ่มอีกหนึ่งกระชังแต่ว่า ไม่ได้สั่งแม่พันธุ์เพิ่มนะ เพราะว่าแม่พันธุ์ที่อยู่ที่บ้านน่ะ มีอยู่ทั้งหมดสิบ สิบเอ็ดตัว ก็เลยแยกออกมาที่นี่เหลือไว้ที่บ้านบ่อละสามตัวก็เหลือหกเนาะแล้วก็แยกออกมาที่นี่ห้าห้าตัวนะคะ
เดินดูความเรียบร้อยแล้วนะคะดูว่าตรงไหนที่มันพองตรงไหนที่เราพอที่จะจับยึดเชือกนะคะ
ให้เขาปรับ สภาพน้ำก่อน แต่เขายังคลานลงไม่ได้หรอก
ที่จะดึงให้เขาอยู่กับแนวระดับของไม้ที่เราเอามายึดนะคะเป็นเป็นมุมของเขาเนาะแล้วดูความเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ได้เวลาที่จะต้องเอาหอยมาลงแล้วจ้า
มันลงแล้ว นี่มันเป็นพลาสติก ก็เดี๋ยวเขาก็ ปิ้นหงายท้องเอง เดี๋ยวรอดู ไง ว้า พลาสติกฉันอยู่ลุมพุ่น นึกว่ามันพลาสติกมันสีนี่แต่ว่าก็ไม่แน่นะเพราะว่า พลาสติกตัวนี้มันจะนี่อยู่แต่ว่ามันจะมีหอยไหมตัวหอยตั้งสามตัวเมื่อกี้ <laughs> ลงไปแล้ว นะ วันนี้เริ่มต้นวันแรกก็มาดูกันอีกหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ว่า เพิ่นจะ มีลูกหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวจะไปเอากาบบักพร้าวอยู่ฝั่งพุ่นมาให้เพิ่นเกาะเพราะว่าลูกเพิ่นน่ะจะเกาะอยู่น้ำกาบบักพร้าวเออ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า เฮาสิไปในทิศทางใดต่อ นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในในระดับหนึ่ง เนาะกะมาเพิ่มอีกหนึ่งกระชังแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งกระชังก็คือจะไปใส่อีกบ่อหนึ่งบ่อนู้นแต่ต้องรอให้น้ำเขาขึ้นกว่านี้ก่อนพอน้ำประมาณ สามสี่ วันเนาะก็ อีกประมาณสองเดือนกระชังนะคะได้สองเดือนเฮาก็จะไม่ง่าย จากแม่เพิ่นที่ว่าเพิ่นเพาะแล้วก็เพิ่นเพิ่นให้ลูกเนาะกระชังละเดือนอย่างสมมติว่าเดือนนี้ลงอ่าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะก็ครบสองเดือนปุ๊บ เฮาก็จะย้ายโยกไปอีกกระชังหนึ่งตัวนี้ครบสองเดือนปุ๊บก็จะโยกไปอีกกระชังหนึ่งนะจ๊ะสู่ต่อไปจ้าวิธีเกษตรทางเลือก